ควีนอลิซาเบธเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการได้รับสารพิษต่างๆเข้าไปก็อาจจะมี
อืมครับ
ภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติ ผมร่วง ฟันร่วง
สุดท้ายเนี่ยเมื่อเอาไปตรวจสอบก็พบว่าควีนอลิซาเบธเนี่ยมีภาวะเลือดเป็นพิษครับแล้วก็เป็นมะเร็งอีกด้วยซึ่งก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ควีนอลิซาเบธแต่งหน้าเป็นประจำ
สวัสดีค่ะ หมอแอนนานะคะ แล้ววันนี้นะคะ หมอก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ เกสสุดพิเศษของหมอนั่นก็คือหมอตังสุดหล่อของหมอนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับผมหมอตังมาครับพรนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับ
วันนี้นะคะหมอตังมาทั้งทีนะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องที่เราเล่านะคะ จะไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ
อืม
ซึ่งหมอตังจากเวรชันสูตรมาทั้งทีเรื่องที่เราเล่าวันนี้นะคะก็คือ
เกี่ยวกับความตายแน่นอนครับโดยเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อว่าควีนอลิซาเบธที่หนึ่งครับแต่ใครจะรู้แล้วครับว่าที่จริงเนี่ยควีนอลิซาเบธเนี่ยมีชีวิตที่น่าสนใจที่เราต้องมาศึกษาในจุด่นี้แหละที่เราจะมาเล่าให้เพื่อนฟังคือการแต่งหน้าแล้วมันเกี่ยวข้องกับความตายนั่นเองครับโดยควีนอลิซาเบธที่หนึ่งนะครับแห่งอังกฤษเนี่ยเขาได้เกิดเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสามเลยครับที่พระราชวังพาเซนเซียซึ่งตั้งอยู่ในเขตกรีนิชประเทศอังกฤษพระบิดาของควีนอลิซาเบธนะครับก็คือพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดของอังกฤษนั่นเองครับส่วนพระราชมารดาเนี่ยก็คือพระราชินีแอนโบลีน
ใช จริงๆแล้วนะคะ พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนะคะ ก็คืออยากได้ลูกชายไม่ได้อยากได้ลูกสาวนะคะ ตอนหลังเนี่ยก็เลยเหมือนกับใส่ความเหมือนกับยัดข้อหาให้กับพระราชินีแอนโบลีนนะคะ ว่าทำผิดในข้อหาที่พระราชินีเนี่ยไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็ประหารชีวิตเนื่องจากว่าคลอดลูกออกมาให้เป็นลูกสาวหรือว่าควีนอลิซาเบธนั่นเองค่ะ ชีวิตก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนวันหนึ่งนะคะควีนอลิซาเบธก็คือได้ขึ้นมาครองราชย์แล้วก็ได้ปกครองประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ
ใช่ครับแต่แทนที่ชีวิตของควีนอลิซาเบธเนี่ยจะไปได้อย่างสวยงามแต่มันมีอุปสรรคเล็กน้อยเกิดขึ้นครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันมีการระบาดเนาะของโรคไข้ฝีดาษหรือว่าไข้ทรพิษ
ใช่ค่ะ
smallpox นั่นเองครับตอนนั้นเนี่ยโรคระบาดนี้เนี่ยเกิดขึ้นแพร่ไปทั่วอังกฤษเลยเนาะคนเนี่ยก็ล้มตายป่วยโรคนี้เยอะแยะมากมายครับและด้วยเหตุนี้เลยครับด้วยการที่เกิดโรคระบาดของ smallpox ไข้ทรพิษโรคฝีดาษเนี่ยควีนอลิซาเบธที่หนึ่งนะครับก็ป่วยเป็นโรคนี้ด้วยในตอนนั้นนะแต่ยังโชคดีที่ควีนอลิซาเบธเนี่ยสามารถรอดชีวิตจากโรคนี้ได้แต่ถึงจะรอดชีวิตนะครับควีนอลิซาเบธเนี่ยก็จะมีรอยแผลเป็นจากตุ่มที่เคยเกิดขึ้นบนร่างกายทิ้งหลงเหลือรอยเป็นรอยแบบทั้งใบหน้าทั้งร่างกายก็ยังมีอยู่
แล้วก็ด้วยเหตุนี้เองนะคะ ก็ทำให้ควีนอลิซาเบธเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะแต่งหน้าเพื่อปกปิด พวกรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยแผลเป็นนะคะ หรือว่าพวกฝ้ากระจุดต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของ ควีนอลิซาเบธ นั่นเองค่ะ คือเขาก็จะพูดกันว่าความงามในสมัยก่อนเนี่ยก็คือผิวเนี่ยจะต้องเป็นแบบ Snow White skin คือขาว ขาวแบบขาวไข่ปอก ขาวเหมือนตุ๊กตากระเบื้อง
อืม
แก้มเนี่ยจะต้องมีสีชมพู หรือว่า rosy cheek ริมฝีปากเนี่ยก็จะต้องมีปากสีแดงนะคะ หรือว่า red lips ส่วนผมเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยก็คือจะต้องเป็นผมที่บางถึงจะสวย ก็คือจะเป็น fair hair คือต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้ว ควีนอลิซาเบธ เป็นคนที่เหมือนกับห่วงภาพลักษณ์ตัวเองมาก
อา
ด้วยความที่เป็นผู้หญิงที่ปกครองด้วยเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคนก็จะไม่เชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยจะปกครองได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ควีนอลิซาเบธ เป็นห่วงที่สุดเลยก็คือภาพลักษณ์ของตัวเอง ตัวเองจะต้องดูดีเสมอ
ครับ
หน้าจะต้องไม่มีรอยแผลเป็น
อืม
เวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องสวยงามเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้การแต่งหน้าเป็นหลัก
อือฮึ อื
ซึ่งการแต่งหน้าของเขาเนี่ยในสมัยก่อนต้องบอกว่ามันไม่ได้เหมือนปัจจุบันเนาะความรู้ยังไม่ได้มีมากเท่านี้
ม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยรองพื้นที่เขาใช้เนี่ยก็คือ Venetian Ceruse นะคะ มีราคาแพงแล้วก็เป็นที่นิยมมากในชนชั้นสูงสมัยนั้นนะคะ ซึ่ง Venetian Ceruse นะคะก็คือเป็นสิ่งที่ผสมกันระหว่างน้ำส้มสายชูแล้วก็ตะกั่วนั่นเองค่ะ โดยคนสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่ายิ่งหน้าขาวเท่าไหร่ก็คือยิ่งบอกถึงสถานะที่สูงส่งเท่านั้นนะคะ
อืม อื มครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตะกั่วก็คือเป็นสารที่อันตรายมากๆเลยเนาะ
โดยคนที่ได้รับพิษของสารตะกั่วไปถึงเป็นปริมาณน้อยๆแต่ประจำทุกวันเนี่ยนะครับ สามารถทำให้เกิดอาการพิษตะกั่วได้
ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยวิวัฒนาการมันยังไม่ได้ถึงสมัยนี้เนาะ เขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ครับอืม
สารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันให้พิษแล้วก็เป็นโทษนะคะ
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าจะอันตรายขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ส่วนริมฝีปากสีแดงเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวแร่เป็นลิปสติกจากแร่ชินบานะคะ
อือฮึ
ซึ่งแร่ตัวนี้ต้องบอกว่าอันตรายเหมือนกันเพราะว่ามีส่วนผสมของปรอทนั่นเองค่ะ คือถ้าเป็นผู้หญิงอะเวลากินอะไรเข้าไปอะมันก็จะเหมือนกับเรากินลิปสติกเข้าไปด้วย
มันต้องเหมือนเหมือนมีเลียปากใช่ครับอืม
ใช่ เหมือนมีเลียริมฝีปากอะไรอย่างงี้ด้วยมันก็จะเหมือนกับควีนอลิซาเบธเนี่ยได้รับสารพิษจากปรอทเนี่ยทีละนิดทีละนิดค่ะ
อย่างในกรณีของ Queen Elizabeth อย่างที่แอนนาพูดเนี่ยถูกต้องเลย กินอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็มีเลียริมฝีปาก ได้ไปปริมาณเล็กน้อยเล็กน้อยสะสมไปเป็นเวลายาวนานเนี่ยอันตรายมากๆ และสุดท้ายเนี่ยอันตรายของพิษประหลอดเนี่ยสามารถถึงแก่ชีวิตเลย ฆ่าคนคนนั้นได้เลยครับ
อืมโดยเฉพาะเวลาที่เราได้รับสารต่างๆเหล่านั้นมันเป็นเวลานานต่อเนื่องเนาะก็ยิ่งอันตราย
ใช่แล้วใน ในเคสของ Queen Elizabeth เนี่ยได้ทั้งประหลอดได้ทั้งตะกั่ว
ใช่ค่ะ
ติดต่อกันไปเรื่อยๆจากการที่เขาแต่งหน้านะที่จริงเขาพยายามอยากจะปกปิดแผลเป็นนะอยากจะเหมือนแบบคงภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่แบบในสมัยนั้นนิยมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่อันตรายครับ
ใช่ โดยในสมัยก่อนนะคะเวลาแต่งหน้าก็คือไม่ได้เหมือนในสมัยนี้นะที่แบบ
อืม
เราแต่งแล้วเราล้างทุกวันอะไรเงี้ย
อาครับ
ในสมัยก่อนบางทีเวลาแต่งทีก็คือแต่งทิ้งไว้ทั้งอาทิตย์เลย
คือแปลว่าแบบ
ใช
มอ๋อคือพอกไว้อย่างงั้นเลยอะไรงี้ครับ
่ พอกไว้อย่างงั้นแล้วก็มีเติมเข้าไปบ้างเติมเข้าไปบ้างแล้วยิ่งพออายุเยอะขึ้นปัญหาผิวเยอะขึ้น
ครับ อืม
ก็ทำให้ควีนอลิซาเบธเนี่ยยิ่งแต่งหน้าหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นนั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยนะคะเวลาที่แต่งหน้าหนาขนาด ขนาดนั้นแล้วเนี่ยการล้างหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นเนี่ยการล้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นสารที่ผสมกัน
อะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง น้ำมะนาว น้ำกุหลาบนะคะ ดูเท่านี้อาจจะดูไม่อันตรายเนาะ
อืม
แต่ว่าการล้างหน้าในในสมัยนั้นเนี่ยจะผสมเปลือกไข่แล้วก็ผสมสารประหลอดเข้าไปด้วย
อะฮะ มีสารประหลอดอีกแล้ว
ใช่ คือต้องบอกว่าคนสมัยก่อนเนี่ยชอบล้างหน้าด้วยสารประหลอด
อื ม ครับ
เพราะเข้าใจว่าทำให้ผิวหน้าเนี่ยสะอาด หลังจากล้างแล้วเนี่ยผิวจะนุ่มลื่น
อืม
แต่หารู้ไม่ว่าคือประหลอดนั้นเนี่ยก็คือเหมือนลอกเอาผิวหน้าออกไปด้วย
ซึ่งในกรณีของ Queen Elizabeth เนี่ยก็ได้ใช้สารพวกนี้ล้างหน้าด้วยใช่ไหมครับแปลว่าไม่ว่าเธอเนี่ยจะแต่งหน้าหรือล้างหน้าก็ได้รับสารประหลอดแล้วก็สารพวกตะกั่วเนี่ยเข้าไปทั้งสองทาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือได้รับเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นเวลานานเรื่อยๆนะคะ ในตอนหลังเนี่ย Queen Elizabeth เนี่ยก็เลยจะมีปัญหาในเรื่องของการได้รับสารพิษต่างๆเข้าไปก็อาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติ
อืมครับ
ผมร่วง
อืม
ฟันร่วง
อืมตอนนั้นคือเป็น depression ซึมเศร้าไปด้วยใช่ครับ
นะคะใช่ ใช่ คือเป็น depression ไปด้วย เพราะว่าได้รับสารต่างๆเหล่าเนี้ยเข้าไปในปริมาณมากๆ
ครับ สุดท้ายเนี่ยเมื่อเอาไปตรวจสอบก็พบว่า Queen Elizabeth เนี่ยมีภาวะเลือดเป็นพิษครับแล้วก็เป็นมะเร็งอีกด้วยซึ่งก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ Queen Elizabeth แต่งหน้าเป็นประจำ
ใช่ค่ะ
ได้รับสารตะกั่วได้รับสารประหลอดได้รับสารที่แบบอันตรายต่อสุขภาพเป็นระยะเวลานานครับจึงทำให้เธอเสียชีวิตนั่นเอง
และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของ Queen Elizabeth ที่หนึ่งนะคะที่เสียชีวิตจากความสวยงามหรือว่าการแต่งหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันแล้วนะคะจริงๆแล้วพวกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยก็ยังมีบางส่วนที่ยังมีส่วนผสม
ที่มี ครับผม
ของพวกนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นตะกั่วหรือว่าปรอทนะคะ
อืม
ซึ่งนั่นก็อันตรายมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะคะในเรื่องของการเลือกเครื่องสำอางนะคะ ก็ควรจะต้องเลือกใช้เครื่องสำอางที่ได้มาตรฐานเนาะแล้วก็ปราศจากสารพวกนี้นั่นเองค่ะและที่สำคัญเลยนะคะ
อืม
ถ้าอยากมีผิวที่สวยสุขภาพดีนะคะ ไม่ต้องแต่งหน้าหนา
อืม
ไม่ต้องลงรองพื้นเยอะ หรือว่าไม่ต้องทาหน้าขาวอะไรเงี้ย
อะฮะ
ก็อาจจะต้องดูแลผิวตัวเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการล้างหน้านั่นเองค่ะ ต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็หมั่นใช้พวกพวก cleansing ที่มีสารพวกแบบอ่อนโยนอะไรเงี้ยค่ะก็คือเช็ดเครื่องสำอาง
อืมอืม ครับ
ล้างเครื่องสำอาง แล้วก็ล้างใบหน้าให้สะอาด ก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูสุขภาพดี ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็สวยได้ค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็ขอบคุณหมอตังมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญนะคะ
ยินดีครับ
หมอตังมาทั้งทีนะคะ เห็นไหมคะว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาค่ะ
อืม
ถ้าอยากให้หมอตังมาเล่าเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายครับ